อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับ โซเชียล วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ พามาเบิ่งสวนข้าวกล่ำนะครับ มันก็สิมีหม่องงามแน่บ่งามแน่ แต่ว่าหม่องใดมาเบิ่งใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ หม่องไหนเป็นหมากเฮาก็เกี่ยวไปก่อน หม่องไหนเป็นหมากรุ่นเฮาก็ถ่าจั่งเกี่ยว หม่องไหนมันแห้งมันหญ้าเฮาก็บ่เกี่ยวเอานะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่หนวดบ่ได้ขายปุ๋ยนะครับเด้อ พ่อใหญ่หนวดหงอกบ่ได้ทำธุรกิจอีหยัง มื้อนี้พามาชมสวนนะครับ มาทางไหนล่ะครับ เอฟซีเฮา ไปย่างทางพี้ก็ได้ครับนี่ นี่ครับ หม่องนี้มันแล้งมันหยังมันบ่งามก็ถ่ายมันใหญ่ นี่ครับ เป็นข้าวหว่าน หว่านแล้ว นี่แหละครับ หม่องนี้งามอยู่ครับนี่ นี่นะครับ รวงข้าวนะครับ นี่ มาในสถานที่จริงนะครับ ตรงนี้สวย ตรงนี้แก่ เราก็เก็บเกี่ยวนะครับ ตรงไหนไม่สวยก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เราไม่ได้เอาหนี้มาสร้างนะครับ เรามาชมบรรยากาศนะครับเด้อ นี่ครับ ตอนนี้ก็ต่อระบบน้ำนะครับ อันนี้ก็คือภูพานแฮนะครับเด้อนี่ ภูพานแฮ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบก็ได้ครับ นี่นะครับ ช่องพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ พ่อใหญ่หนวดหงอกก็มาสถานที่จริงนะครับ มาดูข้าวจริงๆนะครับ เรามาดูว่าเม็ดมันแก่หรือยังนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าแก่กว่านี้ก็ไปเฮ็ดข้าวเม่านะครับเด้อ ถ้าแก่กว่านี้ก็ไปเฮ็ดข้าวเม่านะครับนี่ เริ่มเป็นน้ำนมนะครับนี่ นี่ ถ้าแก่กว่านี้ก็เฮ็ดข้าวเม่าได้นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวกล่ำ เป็นข้าวยอดดำนะครับ มันซุมหนึ่งมันสิเป็นข้าวกล่ำที่ลำมันก็ดำนำนะครับ เด้อ อันนี้ต้นลำมันเขียว แต่ว่าใบมันนั่น โอ้ อันหมากเป็นสีอัน เป็นข้าวกล่ำนะครับ เด้อ ก็จำบ่ฮู้จักชื่อพันธุ์หรอกครับ พ่อใหญ่หนวดมาเห็นสวยงาม พ่อใหญ่ก็นั่น ผมขอบอกอีกทีหนึ่งนะครับ พ่อใหญ่หนวดหงอกมาสวนจริงๆนะครับ มาถ่ายทำจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่หาผลประโยชน์อะไรจากแขกรับเชิญนะครับ แต่วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกมาเป็นแขกให้เจ้าของบ้านนะครับ แล้วเราไปเชิญเดินชมบรรยากาศเลยนะครับ ครับ นี่คือสับปะรดที่พ่อใหญ่หนวด ขุดดินปลูกไว้นะครับ เจ้าของสวน ก็ต่อระบบน้ำให้ดีนะครับ เดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวเราก็มาดูกันนะครับ นี่ครับต่อระบบน้ำครับ วันนี้ก็จะให้เจ้าของสวน พาเจาะนะระหว่างท่อเมนกับท่อ สปริงเกอร์ทำยังไงนะครับพ่อใหญ่หนวดเฮ็ดบ่เปลี่ยนนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดก็ต้อง ให้เพื่อนเฮ็ดให้พาเฮ็ดนะครับเด้ออันนี้ก็บักนัดนะครับเด้อ เอาถ่ายมาเรื่อยๆ นี่แหละครับ เป็นแถวตรงซื้อขนุนนะครับ ตรงนี้ล้มนะครับเด้อ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่พ่อใหญ่หนวดหงอกพาชมที่ปลูกข้าวนะครับ ไม่ใช่นานะครับ ถ้านาก็มีคันแท่นะครับเด้อ นี่บ่เป็นคันแท่นะครับ ปลูกปนๆกันนะครับ ในส่วนของนี่นะครับเด้อ ส่วนของอันข้าวกล่ำนะครับเด้อ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอกแชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ